เชิญฮะเชิญฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ ให้คุณวีแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ สุธาสินีป้อมปักษาค่ะ อายุ 25 ปีค่ะ
โอ้ เดี๋ยว เอาจริงก็ไม่ได้ต่างกับเซียเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวนะเราว่าเด็กกว่าเซียอีกอะ
อ๋อ
สวัสดีครับคุณพ่อขออนุญาตจับมือเลยฮะ คุณพ่อปีนี้เท่าไหร่ฮะ
79
79
79มีภรรยาอายุ25
อายุห่างกัน54 ปี
โอ้โห
สูงที่สุดในรายการของเราเราว่า 37 ปีในรายการเรา
สุดยอดครับผม
คิดว่าเยอะแล้วนะ
เยอะแล้ว
โอ้โหตื่นเช้ามาพ่อไม่เดินขาสั่นปับ
อ๋อ 25ทำอาชีพอะไรคะ
ก็กำลังศึกษาอยู่ค่ะ
ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นเสมียนทนาย
อ๋อ
เป็นเสมียนทนายด้วยค่ะเป็นคนช่วยเขาอะค่ะ
อ๋อ จริงไหมที่เขาบอกว่าเนี่ยคุณวิน่าจะทำงานหน้าห้องพ่อเนี่ยแหละ
ใช่เลยใช่เลยแอร์บอก
จริง
เลขาไง
เฮ้ยใครบอกแอร์
แอร์
เนี่ย
บอก
บอก
แอร์บอกเลยค่ะหน้าห้อง
รู้จักกันทาง เฟซนะฮะ
ฮะเดี๋ยว คุณพ่อ อ๋อ
โอ้
รู้จักกันทางเฟซบุ๊ก
คุณพ่อเล่นเฟซด้วย
ผมตอนนั้นผมกำลังให้ความรู้กับประชาชน
อ๋อ
ให้ความรู้
ขอโทษนะคุณพ่อฮะ
ด้านกฎหมายกับประชาชนฮะ
อ๋อ
คุณพ่อครับเดี๋ยวฮะคุณพ่อเล่น
ก็เลย
Facebook ด้วยเหรอครับ
ทั้งเฟซด้วยไลน์ด้วยครับ
โอ้โหสุดยอด
อ๋อ โอ้โห
ตอบคำถามประชาชนด้วยตัวเองไหม
ตอบเองครับ
โอ
คุณพ่อตอบเอง
้
คือให้ สโลแกนผมก็ว่ามีปัญหากฎหมายปรึกษาทนายเฉลิมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
นี่
อ๋อ
ใจบุญมาก
แล้วก็เจอกันกับ
เขาก็เจอในเฟซเขาบอกว่าปรึกษาเฉพาะกฎหมายหรือให้คำปรึกษาเฉพาะกฎหมายหรืออย่างอื่นได้ไหม
ว้ายว้ายว้ายคุณเว
เดี๋ยวนะ
ยังไงฮะเนี่ย
ประโยคนั้นเราต้องการอะไรก่อนที่แหย่เข้าไป
ก็เห็นหน้าแล้วถูกชะตาค่ะคือตอนนั้นน่ะวิเป็นเพิ่งหัดเล่นเฟซด้วยวันนั้นน่ะเพิ่งหัดเล่นเฟซแล้วน้องชายให้โทรศัพท์มา
โอ้โห
แล้วทีนี้ก็ไป เพิ่มเพื่อนแล้วเขาเนี่ยเป็นคนแรกเลย
อ๋อเหรอ
วิเห็นหน้าแล้ววิก็ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่วิไม่รู้นะคะว่าเป็นตำรวจแล้วก็เป็นทนายอะไร
อ่า
ชอบในลักษณะไหนชอบแบบปิ๊ง
ไม่รู้ค่ะ ใช่ค่ะ แบบ
โห
<laughs> ชอบค่ะ
นี่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะขอโทษ
18ค่ะ
18แล้วพ่อเท่าไหร่อ่ะ
18แต่เขาไม่บอกผมว่า18นะฮะ
อ่า
เขาบอกเขา 28 ผมก็คิดว่า
อ๋อเหรอ
เพราะกลัวเขาไม่เอาไง
ผมก็ คือเราเป็นทั้งตำรวจเป็นทั้งทนายจะมาติดคุกตอนแก่
โห
มันไม่ได้แล้วพลาดคดี
ว่า ยังไม่บรรลุนิติภาวะผมได้ มาแล้วต้อง จนอายุครบบรรลุนิติภาวะถึงพาไปจดทะเบียน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเราไม่สืบก่อนเหรอแบบโอ้โหรุ่นนี้แล้วเขาต้องมีภรรยามีครอบครัวอะไรไหมอ่ะ
ครอบครัวอะไรยัง
ถามค่ะ คือตอนแรกวิทักไปว่าสวัสดีค่ะ แล้วเขาก็สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกเฉลิมป้อมปรึกษาอาชีพทนายความไม่ปรึกษากฎหมายฟรี
อืม
ฮะ
วิก็เลยบอกว่า ปรึกษาแต่เรื่องกฎหมายอย่างเดียวเหรอคะทำไมไม่ปรึกษาเรื่องหัวใจด้วยอะไรอย่างนี้
เอ้ ย คุณพ่อตอบกลับไปว่าไงฮะ
โอ้ ตกใจไหมตอนนั้นเอ้
นิ่งนิ่งอยู่พักเหมือนกันครับ
ไอเด็กคนนี้มันต้องการอะไรมาแกล้งเราหรือเปล่า
จะถามเขาบอกจะมาเป็นแม่บ้านไหม
อืม
เออ
แล้วเขาบอกว่าแม่บ้านไม่เป็นถ้าเป็นก็ไปเป็นคุณนายเลย
โอ้โห
ถ้าเป็นก็เป็นคุณนายเลยพ่อรู้สึกยังไงตอนนั้นว่าเอ๊ะเพราะ
พ่อแล้วพ่อทำไงอะตอนนั้นอะ
ก็ยังคิดว่าจะถูกเด็กหลอกเหมือนกันนะฮะ
เขาอายุต่างกว่าเรามาก
อ๋อ
ไม่กล้าไปนะฮะ
ฮะ
เราก็เลยไปดูเงินในบัญชีก่อนว่าพร้อมที่ให้เขาหลอกไหมมีดูไหม
แล้วยังไงฮะพ่อ
นัด จะไปดู
นัดเจอ
เราก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันเพราะเราก็อายุมากแล้วกลัวจะ
เราพาใคร
ฮะ
ไปถูก
ไปไหม
พวกทุบก็พาหลานชายไปด้วยคนหนึ่ง
อ๋อ
แต่ไม่บอกกับหลานชายว่าจะไปรับแฟนจะไม่บอก
นี่
แล้วบอกหลานว่าไงครับ
เรายังไม่มั่นใจอะยังไม่มั่นใจเพราะมันต่างกันตั้ง50 กว่าปีอย่างเงี้ยเราก็
อืม
เขาบอกว่าเขา28เขาถามผมว่าอายุเท่าไหร่ผมก็บอก60อัพ
อืม
คืออัพอะไรผมก็ไม่
นี่
เออ
บอกแต่ตอนนั้นมัน 70 กว่าแล้ว
อัพไป 10ปี ยัง 70
ตอนนั้น 70 กว่าแล้ว
ตอนนั้นมัน70 กว่าแล้ว
70 กว่าแล้ว
เออ
ต่างคนต่างโกหกไอ้นี่โกหกให้เพิ่มขึ้นไอ้ทางนี้
ฮะ
โกหกให้ลด
โกหกลด
ให้ลด
ลง
ลง
ลง นัดเจอกันที่ไหนฮะ
ที่สวรรคโลกไอเรา
อ๋อ
ที่สวรรคโลกบ้านวิอะค่ะ
อ๋อไปหา
บ้านเขาอยู่ที่สวรรคโลก
ไปหาเขา
ทีนี้
สุโขทัยอะค่ะ
จากไหนพ่อเดินทางจากไหนครับ
ผมเดินทางจากจังหวัดอ่างทองไปฮะ
อ่างทอ
อ่างทอง
ทอง
ง
ไปก็ประมาณ 380กิโล
สุโขทัย
ฮะ
ก็ปรากฏว่าเขาเห็นแล้วเราแล้ว ไม่ยอมลงมาเดินหนีแล้ว เราก็นึกในใจว่าสงสัยถูกหลอกแล้วงานนี้นะฮะ
อ่า
อ๋อคุณวิเดินหนีเหรอฮะไม่ตรงปกไง
ก็เลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่ป่ะไม่ตรงปก
ใช่ ใช่ค่ะพอถึงหน้าบ้านปุ๊บวิก็เลยหันหลังบอกว่ามันใช่คนเดียวกันเปล่าวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
เพราะว่าในเฟซอะเป็นรูปตอนที่รับราชการใหม่ๆ
เออ
อ๋อหล่อเลย
ไม่ใช่ขอโทษนะเป็นรูป
เป็นชุดอย่างนี้เลยค่ะ
เสื้อสูทตัวนี้นะฮะ
แต่ว่าเขาดูหนุ่มมาก
แล้วก็ ไอ้เสื้อยืด
แต่เราถ่ายตอนกี่
เสื้อไม่ปก
แต่ดูหนุ่ม
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ถ่ายก็70แล้ว
กว่านี้
70
ผมกลัวว่าเขาจะจำไม่ได้ก็ใส่ตัวเดิมไป
อ๋อ
โอ้โห
คือ
อ๋อ
แล้วภาพดำ นะใส่ตัวเดิมแล้วเขาบอกกลัวว่าเขาจะจำไม่ได้
ฮะ
ก็คิดไว้อยู่แล้วค่ะว่าเขาต้อง60ขึ้นไปอยู่แล้ว
แต่เขาไม่ได้รู้สึกแบบเปลี่ยนใจใดๆ
ใช่ค่ะ
ยังชอบอยู่
ใช่ค่ะ
ก็เลยเชิญเขาเข้าบ้าน
ใช่
เชิญไหมฮะ
<laughs> เชิญขึ้นไปบนบ้านค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็พาไปไหว้พระแล้วก็ไปทานข้าว
พ่อแม่ว่ายังไงที่บ้าน
เออ
เขาบอกว่า จะโดนหลอกนะไปอยู่กับเขาเนี่ย ถ้าไปอยู่กับเขาขึ้นมาเนี่ยระวังเขาจะเอาไปขายอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห
คนแถวนั้นน่ะพูดหมดเลยว่าระวังเขาไปขายนะเดินไปหน้าบ้านก็ระวังเขาไปขายนะอะไรอย่างนี้
อ๋อ
พ่อแม่เราต้องไหว้คุณพ่อกันไหมฮะ
อายุน้อยกว่าไหมพ่อแม่เขาต้องอายุน้อยกว่าเราอยู่แล้ว
คุณตาเขาเนี่ยคุณตาเขา
ใช่
ตา
นะฮะอายุน้อยกว่าผมอีก
โอ้โห
คุณตาเขาเนี่ยหมายถึงว่าพ่อของพ่อแม่ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ พ่อของแม่ใช่
อายุเพิ่งจะ67เท่าไหร่เนี่ย
โต
ผม79
โอ้โห
เรามานี่รุ่นใหญ่เลย
โอ้ฮะ
แล้วเรารู้สึกไหมตอนนั้นว่าเอ๊ะเขาเด็กเกินไปไหม
ก็คิดครับคิดอยู่นะเราก็คิดว่า มีพี่สาวเขาเตือนบอกว่ามันจะไปด้วยกันได้หรือเราก็
น้องเขาจะมาหลอกหรือเปล่า
และมีน้องชายก็ให้กำลังใจน้องชายเป็นผู้กำกับอยู่เขาบอกว่า
อืม ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่
อืม
นึกว่ากำไรชีวิตได้แค่ไหนก็นั่นเอาแค่นั้นเขาว่ากัน
อ๋อจนในที่สุดก็ย้ายไปอยู่ด้วยกัน เหรอฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
หลังจากคุยกันนานไหมคะ
เออ
คือคุยกันเนี่ยประมาณวันที่21 22กันยาประมาณปี56อะค่ะ
อือหือ
ค่ะแล้วประมาณวันที่4เขาบอกว่าเขาจะมารับอะไรอย่างเงี้ย
สี่อะไรคะ
4 เดือน
4 ตุลาค่ะ
เดือนเดียว
เฮ้ย ตุลาไม่ถึงเดือนเนาะ
ตกลง
เดือน
ไม่ถึง
เป็นแฟนกัน
เดียวไม่ถึงเดือน
เดือนไม่
พ่อแม่ให้ไปเลย
ค่ะยายมาด้วย
คือเขาก็ต้องมีผู้ปกครองมาด้วย
คือเราก็อยากให้เขามาด้วยครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเรา
ว่าเราไม่ได้หลอกลูกสาวเขานะ
ใจจริงกับเขาครับ
อืม
แล้วผมถามว่า คุณไม่รังเกียจคนแก่เลย
เออ
เนี่ยผมรัก ตอนชอบตรงที่ว่าเขาบอกเขาไม่รังเกียจคนแก่นี่
อืม
อ๋อ
จุดตรงนี้เองที่ผมนั่นไม่ใช่ว่าชอบด้วยความสวยหรือชอบด้วยอะไรนะชอบที่ว่าเขาไม่รังเกียจเราเมื่อเราสูงอายุกว่า
แสดงว่าเราก็
นะ
อ๋อ
จะมีเพื่อนอยู่ไปกับเรา
พูดง่ายว่า ครับ
แฟนคนแรกไหมคุณวิ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
พ่อวิมีลูกมาแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่เราก็คือแต่แฟนคนแรกก็คือปกติเป็นเด็กอะไรทั่วไป
ก็30กว่าค่ะแฟน
ก็คือเป็นแฟนผู้ใหญ่ตลอด
อ๋อชอบคนอายุมากกว่
ใช่ค่ะ
ชอบคนอายุ
ใช่ค่ะ
า
มากกว่าอบอุ่น
ใช่ค่ะ
อืมฮะ
ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่กันมากี่ปีแล้วคะ
6 ปีแล้วค่ะ
โห
6 ปีนะความรักเขา
อยากรู้ว่ามีอุปสรรคอะไรไหมคะระหว่างวัยอะไรอย่างเงี้ยคุยกันเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องเลย
อุปสรรคด้านไหน
มีครับมี
ฮะ
ใหม่ๆก็ จูนกันไม่ค่อยติดเหมือนกัน
เพราะอะไรเขาจะงี่เง่าไหมตอนเด็กๆอ่ะ
เรา คือ ฟังเพลงก็คนละแนวแล้ว
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นดูหนังเราก็เรื่องการบ้านการเมืองข่าวเฟซบุ๊กของเราก็คุยแต่เรื่องการเมืองตลอดเมื่อไรจะเลือกตั้งเมื่อไรจะเลือกตั้งใช่ไหมทั้งที่เขาก็ฟังเพลงคนละแนวเพลงตามวัยรุ่นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามปรับจูนเข้าหากัน
ก็เครียดไป
อืม
ใหม่ๆก็หลายเดือนกว่าจะเข้าใจได้
ฮะ
หลังๆเราฟังเพลงวัยรุ่นได้ยังคะ
ก็แรปเลิฟ
เอาแล้ว
นี่ ตอนนี้เป็นแฟนคลับของ Your Boy TJ
นี่ทุกวันนี้เปิด
โอ้แบกไม่ไหว
cover แบ็คพิงอยู่คนนี้
หรอ
ก็คืออย่างถูกต้องตามกฎหมายอย่างเป็นทางการดูแลแล้ว
ครับเป็นทางการเลย
ก็ทุกวันนี้ก็อยู่มาโดยไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มี
ค่ะไม่มีค่ะ
อืมคุณพ่อละฮะคบเด็กเป็นยังไงบ้างฮะ
เด็กขนาดนี้
คือก็ไปไหนก็มีปัญหาอย่างมาโรงพยาบาลปกตินี่ผมจะมารักษาที่โรงพยาบาลศิริราชประจำก็หมอก็นึกว่าลูกบางครั้งหมอบอกว่าลูกสาวรออยู่โน่นนะตรงนั้นนะ
ฮะ
แล้วเรารู้สึกไง
เลยบอก ครับทางนี้ก็บอกว่าไม่ใช่ลูกสาวครับภริยาบอกภริยา
คุณหมอว่าไงบ้างฮะ
โอ้ my god โอ้
หมอตกใจเลย
daddy
ทุกที่โรงพยาบาลทุกที่เพราะว่าเวลาผมไปรักษาโรงพยาบาลที่ไหนเขาจะต้องประกบไปเสมอดูแล
ดูแลเขาก็ดูแลเราดีใช่ไหม
อ๋อ
ประกบไปเสมอ
ไม่ใช่แค่คุณหมอที่ตกใจวันนั้นเจ้าหน้าที่ทะเบียนที่จดทะเบียนสมรสตกใจไหมฮะ
ก็ตกใจเขามองหน้า
เอ๊ะ
อ๋อ
ว่าไงนะ
อืม
มาจดทะเบียน
ใช่ใช่ไหม
ฮะ
เขาก็มองหน้า
แล้ววันนี้ก็ตกใจกันทั้งสตูเหมือนเช่นเคยครับ โอ้สุดยอดครับคุณพ่อ
เอาล่ะแต่วันนี้ก็ ขอขอบคุณคุณพ่อแต่ว่าอยากให้แสดงความรักกันนิดนึง
อืม
เวลาอยู่ด้วยกันแสดงความรักกันยังไง ใครหอมใคร โอเคหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทางนู้นเลยคุณพ่อ